สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ลาวพัฒนาออกนะคะ วันที่ 7 นะคะ 7 ใช่ไหมวันศุกร์ที่ 7 ลาวพัฒนามาแล้ว งวดนั้นวันจันทร์ก็ออกที่ 04 ของตาปากน้ำโพถูก หมู่วันพุธ ก็ออก 21 ของตาปากน้ำโพถูก มาเหมือนนี่แอดกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงกันเลยลงคลิปไปแล้วในชุดของ ตาปากน้ำโพเนาะค่ะก็ให้เบิ่งนำกันที่นี่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเจ๊แดงไม่ได้ลงค่ะ ไม่ได้ลงให้ดูนะคะวันนี้เพิ่นส่งเขามาให้บอกว่า เจ๊แดงเอาไปแบ่งปัน FC แน่เพิ่นว่าใครฟังขอให้ปังขอให้รวยขอให้สวยขอให้เด่นขอให้มีเงิน10 ล้าน100 ล้านได้ใส่หนี้ใส่สินได้คล่องทรัพย์นะคะเนาะ โดยเฉพาะคนพูดก็ให้ครองทรัพย์ ให้อยู่ ครองทรัพย์ให้มากเพิ่มทวีคูณ นะคะ แอดกาแฟดำเดี๋ยวเพิ่นบอกกับเจ๊แดงว่า ให้ ลงให้ FC นำแหน่ แบ่งปัน FC นำแหน่ ลาวพัฒนาวันที่5เข้าไหมออกตัวไหน มันออก21 0421บ่ ก็บ่ถูกเด้อล่ะ แม่นบ่ แล้วก็รัฐบาลไทย วันที่16เพิ่นก็ให้มา เดี๋ยวเราเบิ่งรัฐบาลไทยนำค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเบิ่งเลยค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะเนาะ ไปดูกันได้เลยค่ะ หรือว่าเบิ่งไปนำ เอาขึ้นหน้าจอทั้งข้างนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดีกว่าเนาะ ขึ้นด้านข้างดีกว่าเพื่อว่าเจ๊แดงสิได้ เว้าไปนำท่านผู้ชมบ่ได้เบิ่งบ่ได้ฟังหลายคลิปแล้วเด้อเนาะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เบิ่งลาวพัฒนาค่ะ อยู่ข้างเจ๊แดงก็คือ เดี๋ยว QR code เข้า ว่าสิเอา QR code ขึ้นให้ กลุ่มตาปากน้ำโพหรือกลุ่มเจ๊แดงนี่ล่ะ QR code สิขึ้นให้มื้อใดก็บ่ได้ขึ้น เดี๋ยวสิขึ้นให้ต่อจากกันนี่ล่ะหรือว่าสิขึ้นนำกันลาวพัฒนาเพิ่นวันที่7เดือน3รูด3ล่อง1ของแอดกาแฟดำรูด3ล่อง1 32 34 36 13 14 16วิน1346นะคะเอา ตาปากน้ำโพก็ลงคลิปไปแล้วไปเบิ่งเทียบเทียมกันสิเข้าไผสิเข้าไผสิอยู่ไผสิหลุดนะคะเจ๊แดงก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะของตาปากน้ำโพเพิ่นก็เข้า 2-3 มื้อก็หลุด1เที่ย ประมาณนั้นก็เข้าคือกันมีหลุดเข้ามีหลุดเนาะของแอด กาแฟดำนี่มื้อวันที่5รู้สึกว่าจะบ่เข้ามันออกตัวใด21อ่ะ 6021บ่ฮะ แม่น ถือบ่ ของเพิ่นอ๋อร่อง6บ่มี60มีแต่64เอา นี่กะ ขึ้นให้หน้าจอก็แล้วกันล่ะค่ะ เพื่อว่าเจ๊แดงก็สิได้เว้าโฆษณาไปนำเบี้ยแก้ปู่ศิลาตั้งนะโมสามจบมะอาอูนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยา ลาโหสุริยันจันทังปมุตจะสู่ภาวนาสามจบหรือ9จบค่ะ เมื่อก่อนจบอธิษฐาน ขอพรด้านโชคลาภเงินทองค้าขายการ งาน กิจการนะคะเนาะ นะคะขอได้ มีคาถาอยู่ด้านหลังให้ด้วย นี่ก็มี ธูปไปเสี่ยงโชคพูดถึงธูปเสี่ยงโชคเมื่อคืนเจ๊แดงได้ตัวใดเมื่อคืนวันพระเจ๊แดงก็ไป จุดธูปไหว้แล้วก็จุดธูป ได้ตัวใดเนาะเนาะ เนาะ ได้ตัวใดฮะ เดี๋ยวเจ๊แดงเบิ่งก่อนค่ะ อ๋อได้040ได้040ค่ะท่านผู้ชม เพิ่งจะนึกได้นะคะ040นะคะ อยู่นี่เพิ่นก็เด่น2ร่อง1บ่มี40นะคะมีแต่4114ค่ะ จุดธูปได้ค่ะ นี่ค่ะบรรจุอยู่ในนี้เลยเบี้ยแก้แล้วก็เหรียญปู่ รุ่นเจ้าสัว เหนือดวงสองแผ่นดินเนาะค่ะเนาะ ของปู่ศิลา เอามาจากวัดเพิ่นเลยค่ะ ของแท้แน่นอนโอนเงินเข้าบัญชีทางวัด เป็นความภาคภูมิใจเจ๊แดงที่ได้มีส่วนหนึ่งในการหาเงินเข้าวัดให้เพิ่นเนาะ นะคะ แล้วก็ให้ไปคู่กับ ธูปเสี่ยงโชคกันทุกคนนะคะธูปเสี่ยงโชค ธูปเสี่ยงโชค แถมธูปเสี่ยงโชคให้เบิดทุกอย่างบ่ว่าเบี้ยแก้บ่ว่าปูไม่ว่าตะ กระบองนะคะ กระบองท้าวเวสสุวรรณป้องกันภัยศัตรู คู่อาฆาตเม็ดร้าย นะคะเม็ดที่ร้ายศัตรูคู่อาฆาตได้ทุกอย่างเนาะเอาไว้ในกระเป๋านะคะ สั่งซื้อครีมมาได้แต่เบอร์ขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 นี่ครีมกลางวันค่ะ ครีมกลางวัน อย่าสิว่าอย่าแต่ขายของเด้อเลขก็ขึ้นให้เบิ่งอยู่เจ๊แดงว่าเนี่ยท่านอ่านเอา32 34 36 13 14 16เนาะค่ะ นะ ลาวพัฒนาทีนี้ก็มารัฐบาลไทยขึ้นรัฐบาลไทยให้เลย เนาะค่ะแอดกาแฟดำ ท่านอ่านเอาอยู่เนี่ยเจ๊แดงขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงอ่านให้เบิ่ง รัฐบาลไทยบนวิ่ง 6 รอง 8 863 คือตัวเด่น 768 983 685 สรุปก็คือ 60 62 63 82 83 85 นะคะ ข้างล่างวิ่ง 5 รอง 7 เจ๊แดงให้เบิ่งท่านก็เบิ่งเอาเจ๊แดงอ่านไปให้นำเนาะค่ะเนาะ วิ่งล่าง 5 ตัวเดียวเอ้า วิ่งหาคือไผฮะ เจ๊แดงลงคลิปไปวันหนึ่งนั่น รอง 7 นะคะ 52 56 72 76อ้าวมีลุ้นมีลุ้น รอแต่คนสกุลจันทร์ค่ะวันนี้เนาะ เอา เป็นแนวทางขึ้นหน้าจอให้ ท่านนั้นก็แล้วกันล่ะ แต่ว่า QR code สิเว้าไว้ในนี่เนาะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะกลุ่มตาปากน้ำโพนะคะใครอยากเข้ากลุ่มตาปากน้ำโพให้แนวทาง รัฐบาลไทยก็มีฮานอยให้ทุกมื้อค่ะตัวเดียวบ่ายๆค่ำๆเพิ่นจะให้ตัวเดียว ตอนเช้านี่ให้2ตัวนะคะ ให้2ตัวให้2เด่น2ตัวนะแต่ว่าตอน 4-5 โมงแลงเพิ่นไปเพิ่นเด่นให้ตัวหนึ่งหรือหลังเที่ยงเพิ่นเด่นให้ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะนอย VIP ก็เด่นให้ตัวเดียว ไอ้ลาวพัฒนาก็เด่นให้ตัวเดียวก็จับคู่ให้แค่3ชุดแล้วก็นะเข้าไปในกลุ่มกันแล้วกันขึ้น QR code ให้เที่ยวนี้นะจะบ่ลืมก็ลืมด่าเจ๊แดงโลดว่าสิขึ้นให้ยามใดบ่ได้ขึ้นจักเที่ย QR code เข้าได้เลยค่ะสั่งซื้อสินค้า 092-889-2568 คอลลาเจนกลางคืนค่ะเจ๊แดงก็ทาอยู่นะตอนนี้ทาในนี้ปีที่5เนาะค่ะ ใส่เอง ใส่ตั้งแต่ครั้งแรกใส่ดีแล้วก็เลยเอามาขายค่ะขายได้5ปีแล้วใช้ได้5ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ คอลลาเจนกลางคืนค่ะ1ชุดขอโทษขออภัย1ชุดประกอบด้วยครีมกลางคืนครีมกลางวันแล้วก็สบู่ขาวหรือสบู่ส้มก็ได้นะคะสบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำ หอมกลิ่นส้มน้ำหมูครีมสีขาวกับหอม น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุกนะคะมีวิตามินอีวิตามินซีคือกันในการบำรุงผิวพรรณนะคะ มีมอยเจอร์ไรเซอร์ทุกอันเนาะค่ะเนาะ ทักกันเข้ามาได้ใส่ดีคุณภาพหลักหมื่นราคาหลักพันนะคะ ขาย 1,250 บาทบ่แพงเลยค่ะใส่ได้ตั้ง 2-3 เดือนนะคะ ใส่ได้ปานนั่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าซื้อไปเขาเจ้าใส่เดือนละ3เดือนอยู่บ้านนี่เขาเจ้าได้ใส่ 4-5 เดือนเขาเจ้าประหยัดใส่เนาะ โอ้ย ไปนะบางคนก็ใส่ได้2เดือนบ่ต่ำกว่า2เดือนค่ะท่านผู้ชม เนาะเพราะว่าเนื้อครีมเฮาหน่อยๆมันก็ทั่วรูปใบหน้าแหม แล้วก็บำรุงแคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะ ผู้ใดปวดเก้าลดบวมของเก้า บวมขาบวมมือบวมแล้วก็ โรคเกาต์กระดูกผุกระดูกพรุนบำรุงไว้นะคะ ท่านจะบ่ได้เป็นในอนาคตนะคะ ผู้เป็นแล้วแก้ปวดก็หายปวดกระดูกนะคะ ถ้าปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายนะ แต่ถ้าปวดกระดูกนี่บรรเทาเบาบางหายปวดแน่นอน FC เฮาก็การันตีมาหลายคนแล้วว่าใช้ได้ดี โดยเฉพาะตัวนี้ได้ขายดิบขายดีค่ะบำรุงสายตาด้วย 12 oil plus เนาะค่ะ 12 oil plus ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะ กินดี โอ้ยถนัดในการขายและการให้หวยอย่าว่าเจ๊แดงด้วยค่ะคนทำมาหากิน คนมีช่องทางการทำมาหากิน อย่านอนเบิ่งแต่เจ๊แดงซื่อๆให้คิดนำแต่ละมื้อสิหาเงินไสแต่ละมื้อสิเฮ็ดงานอันใดต้องคิดไปทุกมื้อทุกมื้อเหมือนเจ๊แดงแต่ก่อนคิดน่ะ หาเงินเดือนนี้ได้5,000นึงเฮ็ดจั่งใดสิได้หลายกว่าเก่าคิดคิดพอไปงานนั่นได้เดือนละหมื่นกว่าบาทเอ้าเฮ็ดจั่งใดสิได้เดือนหลายคือเขา ล่าสุดเจ๊แดงไปได้เงินเดือน30,000นะเงินเดือน25,000เงินเดือน30,000เนาะคิดหาทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาจบป.4เฮาก็ใช้แรงและสมองสองมือเฮานี่ค่ะ ในการดิ้นรนต่อสู้สมัยก่อนเจ๊แดงไปนอกบ่ได้เพราะว่าเป็นโรคหัวใจโตหัวใจรั่วถ้าไปได้เจ๊แดงไปได้หลายประเทศแล้วเนาะค่ะเนาะมันไปไม่ได้เพราะโรคภัยไข้เจ็บของเรากินยาตลอดเวลาเจ๊แดงไปอยู่จังหวัดใดก็กินยาทุกโรงพยาบาลไปอยู่นครนายกในรอยจปรเจ๊แดงก็กินยาอยู่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลจปรนั่น2 ปีกว่า แล้วก็ไปภูเก็ตก็กินเป็น2 ปีนะคะไปอยู่นครปฐมก็กินอยู่นครปฐมไปอยู่สุพรรณก็กินสุพรรณเนาะค่ะยามีทุกโรงพยาบาลแต่ไปนอกเฮากินบ่ได้เจ๊แดงก็เลยบ่ได้ไปนอกนำเขาจั่งซั้นก็สิได้เป็นคนต่างประเทศนำเขาอยู่ดอกค่ะ <laughs> เอาหากินได้ก็บ่อึดบ่อยากดอก แต่ว่ามีสมองสองมือค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆกันนำกันค่ะ